ต้องรักออกให้แบกเอาไว้นานไปเยอะใจถลอก
เลี้ยงฟรีครับหนึ่งมื้อ
หนึ่งมื้อ
เท่าไหร่ครับ
อันนี้มูลค่า ห้าพัน บาทค่ะ
ห้าพันบาทครับห้าหมื่น
ตอนนี้ยังไม่มีเอาออกมาก่อนก็ได้ค่ะ
บุคลิก ครับ โอ้ย
แม่หายเลย
หมด
เหมือนมีใครมานั่งขัดสมาธิบนหน้าไหมคะ คืนนี้ถ้าเกิดวันไหนเราโกน
ข้าวคั่ว
หนวดตรงนี้ไปจะทำได้ไหมคะคุณ
น้ำหนักจะ
พริกคั่ว
เดี๋ยว
ข้อสำคัญอร่อยที่สุดในประเทศไทย
นี่
เมียแล้วยังไม่มีครับ
นี่นี่
นี่ไงไม่มีไม่มีไม่มีแฟนนะ ฉันกำลังเข้าสู่บริการหัวใจ อยากได้ที่บ้าน รักก่อนกับเธอนี้ อยากได้ที่บ้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการตีสิบกับฉากใหม่ของเราอยู่ข้างหลังเนี่ยฮะ
ฮะ
ยัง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 
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่นี้ฮะ
หลังผ้าใบนี่อีกทีนะฮะที่เราจะยังไม่เปิดให้ดูในตอนนี้จนกว่าจะอีกสักครู่หนึ่งแต่แน่ๆครับเราเปลี่ยนที่บันทึกเทปใหม่ที่ไหนครับ
อินสตาแกรม
ใช่ครับ
คุณปุ้ยครับ
ที่นี่คือศูนย์การค้าเดอะพาราเดียมเวิลด์ช้อปปิ้งประตูน้ำครับเราก็จะมาบันทึกเทปกันที่นี่นะครับทุกวันจันทร์ครับตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปครับผม
แม้แต่ก่อนจะเปิดฉากใหม่อันนี้ไม่ใช่ฉากเรานะคะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าเราเอาอินสตาแกรมอยู่ดีขึ้นมาเป็นฉากเรานะคะ
ครับ
ก่อนที่เราจะเปิดฉากใหม่กับเรื่องราวใหม่ๆในรายการวันนี้บอยต้องขออนุญาตพบคนคนนี้ก่อนเลยค่ะเธอเพิ่งไปเดินพรมแดงที่เทศกาลภาพยนตร์เมืองคาน
ครับ อืม
ประเทศฝรั่งเศสครั้งที่ หกสิบหก เพิ่งมาบัดมาเพิ่งแตะที่เมืองไทยเลยนะคะคุณชมพู่อารยาเอฮาเกตค่ะ
อืม
สวัสดีครับชมพู่ครับ แม่ เป็นยังไงครับชมพู่สบายดี
สบายดีค่ะโอ้โหเดินออกมาเมื่อกี้นี้นึกว่าอยู่เมืองคานส์เลยนะคะขาดแต่พรมแดงอย่างเดียวค่ะ
เอาเหรอ
ว้า
ทำไม
หรูหรามากนี่ชมก็คือได้เห็นฉากใหม่ก่อนคนอื่นเลย
ปูให้เลย
แหม
ใช่ใช่ใช่
ยังไม่ได้มีเจตนาที่จะเปิดเผยนะ
ค่ะ
อืม
ชมพู่ออกมาเห็นหมดเลย
เห็นหมดแล้ว
อ๋อใช่ใช่
แม
แรก
ข้าง่ในสวยมากแบบมันจะมีเป็นแบบว่า
เดี๋ยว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 แล้ว
อะไรคะ
มีอะไรเก็บไว้ใจถึงเวลาเดี๋ยวเราค่อยเปิดนะฮะ
อ๋อเหรอคะก็วันนี้เห็นว่าเป็นเรื่องงามยามดีค่ะเห็นว่าเป็นฉากใหม่นะคะก็เลยนำผลิตภัณฑ์จาก
ฮะ
L'Oreal Paris เนี่ยมาแจกให้คุณผู้ชมในห้องส่งทุกๆคนด้วย
เยี่ยมครับ
ไปปารีสมาด้วยฝรั่งเศสมาด้วย
ขอบคุณมากครับแหมขอบคุณเรียกว่าคุณชมพู่มาเจิมฉาก
ค่ะ
เจิมเลยฮะ
ใหม่ให้เราเลยนะครับ
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ chandelier สวยมากจริงๆมันจะเป็น
ไปเดี๋ยว
พอแล้ว
เดี๋ยวให้ดูพร้อมกัน
ค่ะ
เอาละครับไปที่เมืองคานมาเป็นยังไงฮะเล่าเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ครับ
โอ้โหก็เป็น
ชมพู่
อืม
ประสบการณ์ที่ดีมากเลยค่ะชมก็ไปในฐานะพรีเซนเตอร์ของ
อืม
L'Oreal Paris นะคะคือเราก็ได้รับการดูแลจากที่นู่นดีมากแล้วเราก็ในฐานะคนไทยแล้วเขาดูแลเราแบบขนาดนี้เรามันเรียกว่าดูแลเราเทียบเท่ากับพรีเซนเตอร์ระดับ global คนอื่นๆเลยไม่ว่าจะเป็น
อืม
คุณมิล่าคุณมิล่าโจวิชหรือว่าบาร์บราพาวินหรือว่าคนอื่นๆแบบ
โอ้โห โหนี่เจอดารา
น่า
คือเขา
เยอะ
ภูมิใจมาก
คือเรียกว่าดูแลเราแบบประหนึ่งแบบคือเหมือนเขาเลย
เทียบเท่ากันเลย
ประทับ
มี
นะฮะ
ใจเลยใช่ไหมคะ
ใช่คือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทีมเสื้อผ้าหน้าผมมีบอดี้การ์ดดูแลแบบอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
โอ้บอดี้การ์ด
อืม
ทุกอย่างใช่ก็เป็นความภูมิใจมาก
อ๋อ
คุณชมพู่กลายเป็นดาราฮอลลีวูดไปในบัดดลในความรู้สึกของพวกเราที่ดูอยู่ที่นี่นะครับในข่าวที่เราเห็นอยู่ก้าวลงจากรถ
อ๋อ อ่า ฮะ
คือแบบว่าโดดเด่นเท่ากับ
เดินพรมแดง
โดดเด่นมาก
ดาราฮอลลีวูดเลย
แล้วฝรั่งเขาก็กรี๊ดคุณชมพู่พอสมควรในฐานะที่เป็น
อืม
brand ambassador ของ L'Oreal
ก็ถือว่าได้เราได้ได้รับเกียรติพอสมควรเลยค่ะเพราะว่าพอไปถึงตรงจุดนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการประกาศชื่อเราในฐานะที่เป็นเอ่อเป็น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 
อืม
spokesperson ของ L'Oreal Paris ประกาศชื่อเราแล้วก็ประกาศว่าเรามาจากเมืองไทยนะคุณจะพูดแล้วยังขนลุก
อืม
คนลุกเนอะ
เลยว่าคือ คือได้ยินโอเคเขาอาจจะ สำเนียงที่เขาพูดชื่อเรามันอาจจะแปลกๆไว้บ้างอะไรเงี้ยแต่มันก็คือชื่อเราอ่ะเออ
เขาเขาพูดเขาพูดว่ายังไงนะ
เป็นฝรั่งเศสอ่ะ
มิส ชมพู่
เขาก็อารยา
อะไรวะ
เออเขาออกเสียงชมพู่ไง
แต่ชมจำไม่ได้เขาแบบเขาเขาออกเสียงแบบสำเนียงชื่อกับนามสกุลชมประหลาดประหลาดแต่ก็รู้แหละว่าโอเคชื่อเรา from Thailand อะไรเงี้ย
เป็นฉัน
อารยาเขาพูดอารยาใช่ไหมไม่ได้พูดชมพู่
ใช่ค่ะ ใช่บอกอารยาเอฮาเกตเนี่ยแหละ
เอฮาเกต
อะไรได้ข่าวว่าชมพู่ได้ไปร่วม
ค่ะใช่
co-creation make up look อันใหม่ด้วยกับ global artist อันนี้เป็นยังไงคะ
ใช่ค่ะ
Global Artist ในระดับโลกเลย
ระดับโลกเลยฮะ
ก็
ระดับ
ใช่
คือช่างแต่ง
โลกเลย
ค่ะ
หน้าระดับโลกใช่ไหมคะ
ก็มีการได้ไปทำเวิร์กช็อปกันนะคะแล้วก็มีการแชร์กันว่าชมก็บอกเออเนี่ยสาวไทยเนี่ยเราจะเป็นลักษณะนี้นะสีผิวเราอาจจะออกเหลืองหน่อยมีอาจจะมีปัญหาเรื่อง
อืม
shape ตาบ้างอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็มีการแชร์กันว่าเออจะมีเทคนิคอะไรสีแบบไหนที่น่าจะเหมาะกับเราแล้วก็เข้ากับเทรนด์ตอนนี้ด้วยเรียกว่าคือสำหรับแบบคนไทยโดยตรงเลย
เชีย คนปกติใช่ไหมคะ
อืมชมพู่นี่นอกจากสวยแล้วก็งานเยอะมากนะครับมีอะไรใหม่ๆตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นละครหนังนะครับพรีเซนเตอร์โฆษณาเป็นพิธีกรด้วยเนี่ยนะฮะหน้าหน้าที่การงานดีขนาดนี้เนี่ย
ใช่
มีข่าวดีบ้างหรือยัง เมื่อไหร่จะมี
จะถามว่าอะไรเนี่ย
ข่าวดีก็
เมื่อไหร่จะมีข่าวดี
<laughs> ข่าวดีก็มีทุกวันอยู่แล้วปกติก็มีข่าวดีตลอดค่ะ
อืม
อะไร
นักข่าวไม่เคยถามยังไงประโยคนี้ข่าวดีเขาหมายถึงว่าเมื่อไหร่จะแต่งงาน
โอ้
นี่คือคำถาม
ค่ะ
อ้อมค้
เมื่อไหร่จะแต่งงานครับ
ขี่ม้าเรียบค่ายสักกว่าจะ
ยังยัง
อืม
โอ้วนก็กระถามไปเลยเมื่อไหรจะแต่ง
ใช่
ก็คงยังอะค่ะก็เรานะงานเยอะตอนนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
งานเยอะอ่าเอางานไว้ก่อนนะอืม
ค่ะ
เอาละครับต้องขอขอบคุณ brand ambassador
ครับ
คนที่ทำให้พวกเราภาคภูมิใจในฐานะที่เป็นคนไทยและไปเดิน red carpet ของเมืองคานไปกระทบไหล่ฮอลลีวูดมาแล้วนะครับต้องขอบคุณมากครับที่กลับมาแล้วมาเจิมฉากให้เราคุณชมพู่อารยา
เจิมฉากใหม่ให้เราด้วย
ขอบคุณค่ะ
เอฮาเกตครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เจอแล้วครับ โอ้โห
กลับไปด้านหลังหน่อยนะฮะ
ผลิตภัณฑ์จากลอรีอัลปารีสนะฮะ
ครับ มาจากฝรั่งเศสเลยครับวันนี้ของแจก อ้าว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 
อ้าว
อุ้ย
เห็นหมดแล้ว
เช็คเรตติ้งน้องจ้าล่ะ
เอา
โอเคสู้ๆเป็นพี่
เอาเขาเจอกันเลยแน่
เอาโธ่
ใครแน่
ใบเตยจ้าขนู
อุตส่าห์ไว้ข้างหลังแล้วโอ้
เห็นหมดเล
เห็นหมด
อุตส่าห์ไว้ข้างหลังแล้วนะฮะ
ย แม่
เลยรู้เลยว่าวันนี้จะมีคุณจะคันหู
ก็เห็นน้องใบเตยด้วยเมื่อกี้
ใบเตยใบใบเตยสั้นเสมอหู
ใบเตยอาสยาม ครับ
อ่าสั้นเสมอหู
รู้แล้วดิ
ทรงผมทรงผม
แน่รู้แน่
อืม
นี่เขามาตีสิบตั้งแต่โน่นเลยนะ
อ๋ออ๋อ
ใช่
เป็นคน
ที่ว่าเป็น
เป็นคนฟันธงคนแรกว่าคนนี้จะดังต่อไปอีกสิบปีเป็นอย่างน้อยนี่คน
อ่า
อ๋อ
แรกเลย
ใช่
พ่อหมอ
ย้อนยุคเก่าครับ
เป็นพ่อหมอ
พ่อหมอ
พ่อหมอเนี่ยไพ่พาโลก
ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
นอกนอกจากเป็นพ่อปอยแล้วยังเป็น
พ่อ
เป็นพ่อหมอด้วย
พ่อหมอหมอด้วย
สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูนู่นดูนี่กันเนี่ยอย่าลืมว่าเราย้ายบ้านมาใช่ไหมคะตอนนี้เราย้ายมาอยู่ที่ประตูน้ำดังนั้นเนี่ยวันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านของเรา
อืม ใช่ อืม
อืม
ประตูน้ำนึกถึงอะไรคะ
โอ้แน่นอนผมต้องไปนี่เลยครับถ้ามาประตูน้ำผมต้องแวะกินข้าวมันไก่ก่อนเลย
อ่
คือ
มิดไนท์
า
ไม่ต้องมานั่งนึกให้เสียอารมณ์นะคะเพราะว่าไปถ่ายอินสตาแกรมมาแล้วนี่
ไก่ตอนโกอ่าง อ๋อ
นี่ครับ
เพื่อนบ้านเรา
เพื่อนบ้านของเราที่มีชื่อเสียงในสังคมไทยมาตลอดหลายหลายปีที่ผ่านมา
ครับนึกถึงประตูน้ำนึกถึงอะไรอีก
ตึกใบ
อ่
ตึกใบหยก
หยก แน่นอน
า
จะมา
ถ้าหาประตูน้ำไม่เจอนะ
เงยหน้าขึ้นหา
หาตึก ใบ
หา
ตึกใบหยก
หยก
ตึกใบหยกให้
ก็
ก่อน
ได้
เจอ
นะคะ
จะเจอประตูน้ำ
แน่นอนครับ
และ
แน่นอน
ไก่ตอนแน่นอนนะฮะ
อ่าไก่ตอนโกอ่าง
ไก่ตอนประตูน้ำโกอ่างนะ
เสื้อ
ครับ
คะ
สีชมพูเสื้อสีชมพูนะครับ
อ่าเต้าเสียมพูครับน้ำจิ้มอร่อยมากเจ้านี้
แล้วก็
นะครับ เครปเครปเจ๊เพิ่มนี่ก็เข้าแถวซื้อเลยนะฮะร้านนี้
เจ๊เพิ่มนะ ได้ข่าวว่าวงใหญ่มากเลย
คนซื้อนี่ต้องเข้าแถวซื้อเลย
อ่า
อันอันเท่าว่าว
โอ้โห
เขาเรียกอะไรโอ้โหอันเท่าว่าว
เป็นเครปยักษ์
ใหญ่มาก
ว้าวอย่า
เครปยักษ์นะฮะ
เครป อร่อยมาก
อันนี้นี่พี่ปุ้ยมาบ่อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมาทำขี้แมงวัน
ฟันมาทำฟัน
ใช่มาทำขี้แมงวันสีชมพูที่นี่
ประตูน้ำโพลี
ประตู
ประตูน้ำโพลีคลินิกนะฮะ
คลินิกนะคะเอาล่ะ
อะไรกันเนี่ยได้ข่าวว่าจะทำนมด้วยไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไหนทำท่าทำนม
เนี่ย
เดี๋ยวไปดูไปดูน้องใบเตยดีกว่า
เนี่ยไหมใครจะทำใครจะทำศัลยกรรมต้องมาประตูน้ำ
ใช่ต้องประตูน้ำร้านนี้
ก็มี ร้านนี้เคยไปซื้อค่ะ
จริงเหรอร้านกิมด้วยนะ
ร้านกิม
อะไร บอยซื้ออะไร
กิมช็อปด้วยนะ
ซื้อวิกตอนไปปาร์ตี้เออป้าอาจจะไม่รู้
อ๋อ นี่ร้านนี้เขาแดนซงแดนเซอร์ทั่วประเทศ
นี่
ใช
ต้องมานะ
แดน่เซอร์ทั่วประเทศเดี๋ยวเราจะมีโชว์ให้ดูว่าแต่งออกมาจากร้านนี้จะเป็นอย่างไร
อ่า
อ่าร้านนี้ล่าประตูน้ำ
ครับ
ลาดประตูน้ำนี้ไม่เคยง้อใครอย่าบ่นมากไม่ติดแอร์ด้วยแต่คนตรึม
เออ เออ
อ่
อร่อย
ต้องรอต้อง
า
มากอร่อยมากเปิด
รอ
อันนี้นี่
มาหลายสิบปีครับ
ใช่ครับ
รอเลยปลาท่องโกะทรงเสวย
อ่า
อยากกินมากเลย
จิ้มสังขยาอร่อยแล้ว
ไม่ไม่รู้ใครเขาบอกว่ากินแล้วร้องไห้เลยอะ
โอ้อร่อยจนร้องน้ำตาไหลเลยนะ
อ้วนอ้วนจนร้องไห้
อร่อยน้ำตาไหลไม่ใช่
แต่มันหยุดกินไม่ได้ไง
แล้วไม่ได้ขายตอนเช้าขายกลางคืน
อะไรนะ
ขายตอนกลางคืนด้วยนะฮะ
ขายตอนกลางคืนเท่านั้นนะฮะจะต้องมานะอร่อยมากอร่อยมาก
ครับไม่ใช่ได้ขายตอนเช้านะ นะเดี๋ยวเราจะมารู้จักกัน
อยากไปเที่ยวทะเล ก็มีร้านนะคะร้านบายมีช็อป
อ่า
โอ้
ต้องมาประตูน้ำ
มีชุด
แม้แต่ชาวต่างชาติฝรั่งก็มาซื้อที่นี่แล้วไปขายต่างประเทศ
อืม เออ
คนไทยไปต่างประเทศซื้อกลับมาอีก
อ่า โธ่
หารู้ไหมมาจาก
มาจากนี่ครับ
ปายมีช็อป
บายมีช็อป
วันนี้มีโชว์ชุดว่ายน้ำด้วย
นะ
ว่า เดินออกมารับรองได้ว่าไม่เคยเชื่อว่าซื้อที่ประตูน้ำ
อ่า
ท่านจะไม่เชื่อสายตา
และ
และ
อันนี้ก็แปลกเหมือนกัน
กาแฟถุงกระดาษค่ะทำยังไงเนาะเอากาแฟไปใส่ถุงกระดาษอ่
ครับ ไม่ได้ใส่ถุงพลาสติกนะ
อยู่ได้อย่างไรและพิเศษกว่าที่อื่นแน่นอนหมายความว่าความเป็นถุงกระดาษเป็น
า
อืมมันไม่รั่วไม่ซึมได้ยังไง
อย่างไร เห็นแล้วจะทึ่งว่านี่คือวิทยาศาสตร์ชาวบ้านจริงๆแต่ที่สำคัญคือรสชาติ
ครับ อืม อร่อย
กินแล้วร้องไห้
นี่นี่ปะ
เหมือนกัน พักหลังร้องไห้ง่ายนะครับ
นี่มาหมดแล้วนะมา survey ทุกร้านชิมช็อปเสร็จเลยนะของป้าเนี่ยเออก่อนก่อนที่จะมาเลือก
นี่ไปมาทั่วประตูน้ำแล้ว ก่อนจะมาเลือกมาอยู่นี่
อร่อยมากอร่อยมากอร่อยทั้งหมดนี่
นะฮะ เดี๋ยวจะได้รู้จักฮะ
จะแนะนำให้รู้จักยกมาทั้งร้านเลย
ครับ
แต่ตอนนี้ยังไงก็ไม่รู้แหละ
อืม
เราไปเปิดฉากกันก่อนดีกว่าไหม
ครับ
อ่าใช่
เออไปดูฉากกันก่อนดีกว่าว่าวันนี้ฉากของเรามีอะไรยังไงเดี๋ยวเราจะมานับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนับถอยหลังพร้อมๆกันนะครับ
ฮะ
เอาละครับและเวทีของเราเปิดฉากให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ณบัดนี้ครับ
เชิญครับ